สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง เอ็ม เอ็ม Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมต้น Daydream ที่ติดฝักนะครับ Daydream ต้องบอกก่อนครับ ก็คือเมื่อเขาออกดอกมาแล้วนะครับ เมื่อเขาออกดอกมาประมาณอย่างนี้นะครับ เราผสมเกสรเขาเป็นไม้ที่ผสมเกสรยากนะครับ ยากยากมากๆนะครับ อาจจะยากที่สุดในบรรดายิมโนแล้วนะครับ Daydream ผสมแบบยากเลยนะครับ แล้วไม่ค่อยติดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ พอผสมไปแล้วจะแห้ง เนี่ยแห้งตายไปนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่ค่อยติดนะครับ ส่วนใหญ่แบบไม่ติดเลยดีกว่า ผม ผมบอกเลยว่าผมผสมไม่เคยติดเลยนะครับ Daydream นี่ครับ เขาต้องมีสูตรมีอะไรกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมก็เลยให้ทีมงานช่วยกันลองหาวิธี แต่ทีมงานก็เลยผสม ผสมไป ของผมจะใช้วิธี ผมจะเอาเกสรไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดมาใส่เนาะ แบบเกสรต้นที่แบบฟุ้งๆเลย มาใส่ แต่ก็ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ไม่เคยติดก็คือติดหนึ่งฝัก เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็คือลองมาหมด ลองมาหลายวิธีนะ ไม่รู้หมดทุกวิธีหรือเปล่า <laughs> ก็คือเอาตัวนู้นตัวนี้มาใส่ เอาไอ้นั่นมาใส่ ไอ้นี่มาใส่ ก็ไม่ติดสักที วันนี้ลองให้ทีมงานในสวน เอาเกสรของไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดเกสรฟุ้งๆเลย เอามาใส่นะครับ มาใส่แล้วผลปรากฏว่า นี่นะครับ อันนี้ติดหรือเปล่า เนี่ยฝักเนี้ยติดแน่นอนนะครับ นี่ ผลปรากฏว่าติดนะครับ อันนี้ก็ติด นี่ ก็คือผมมันมีติดประมาณสอง อันนี้น่าจะติดประมาณสามฝักเนาะ สามฝัก จริงๆมีสี่ฝัก ติดไปแล้วหนึ่งฝักก็คือสุกแล้วก็แตกเป็นเมล็ดแล้ว ตอนนี้กำลังล้าง แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู ผมเก็บไปแล้วนะครับ ก็เลยเพิ่งมาเห็นเพิ่ม เนี่ย เห็นเพิ่มก็คือตรงเนี้ยติดฝักนะครับ ก็คือให้ทีมงานเอาไอ้เกสรไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดที่แบบ เป็นไม้เมล็ดออกดอกฟุ้งๆ ดอกเขาเรียกว่าอะไร เกสรฟุ้งๆเนาะ เกสรที่แบบมีละอองตัวผู้เยอะๆนะครับ เอามาใส่เนาะ พอใส่แล้วจริงๆก็ไม่ค่อยติด มันส่วนใหญ่ก็ไม่ติดนะครับ เพิ่งมาเจอก็คือ ติดอยู่ประมาณสามฝัก เก็บไปแล้วอีกฝักหนึ่งก็สี่ฝัก ไม่รู้ใช่ใช่วิธีนี้หรือเปล่า ผมก็เดี๋ยวต้องยังไม่แน่ใจต้องลองทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเกสรไม้เมล็ดใส่เนาะ เดี๋ยวเอาวิธีอื่นมาอีกถ้าอันไหนดีได้เรื่องไงก็ต้องมาถ่ายให้ชมนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมกัน ก็คือได้แบบนี้เลย ไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้แค่นี้แค่สี่ฝักนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ก็ติดแล้วก็ดีใจมากนะครับ เลยมาถ่ายอวดกันเนาะ Daydream ติดฝักนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยโอ้โห Daydream อะไรมีหนาม จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอกราฟไปกราฟมาเขาก็ออกหนาม ปกติเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีหนามเนาะ กราฟไปเรื่อยๆก็มีหนามมาให้ซะงั้น <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ดีเหมือนกัน ต้นที่มีหนามคือติดฝัก อันนี้ไม่รู้ติดหรือเปล่า สองฝักนี้นะครับ ส่วนต้นที่ไม่มีหนาม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่ไม่ติด สงสัยต้องหาวิธีนะครับ เพื่อนๆมีวิธีก็ลองแนะนำกันมานะครับ ว่าใช้วิธีอะไรผสม Daydream เนาะ ส่วนใหญ่ก็ทำยากนะครับ ของผมไม่เคยจะติดเลย ผมผสมเองนี่ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลย ผมผสมยังไงก็ไม่ติด ตีลังกาผสม นอนผสม นั่งผสมก็ยังไม่ติด สงสัยฝีมือยังไม่ถึงนะครับ ฝีมือยังไม่ถึง เดี๋ยวถ้ามีติดฝักเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะลองบอกว่าใช้วิธีอะไรเนาะ ถ้าได้ผลยังไง เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ชมอีก จะได้แบ่งปัน เพื่อนๆที่มีความรู้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ถ้ามีวิธีดีๆ เด็ดๆ ใช้ได้ผลก็แนะนำผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูบ้างนะครับ ลองไปปรับใช้ดูบ้าง เผื่อจะได้ Daydream ไม้เมล็ดกับเขาเยอะๆบ้างนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ เพิ่ง เพิ่งได้สี่ฝัก เดี๋ยวก็ลองทำทำพัฒนากันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ